ปุ้มปุ้ยโกรธแล้ว
ซัดให้กระจุยเดินหน้า
แสงสว่างจงนำทาง
จู่โจม
แสงสว่างจงนำทางปุ้ยโกรธแล้ว
เดินหน้าจู่โจมซัดให้กระจุย
จะไม่ปราณีแสงสว่างจงนำทาง
เดินหน้าจู่โจม
ปุ้มปุ้ยโกรธแล้ว
ซัดให้กระจุย
แสงสว่างจงนำทาง
เดินหน้าจู่โจม
โกรธแล้วแสงสว่างจงนำทาง
ให้กระจุย เดินหน้า
แสงสว่างจงนำทางปุ้ยโกรธแล้ว
จู่โจม ซัดให้กระจุย
จะไม่ปราณี แสงสว่างจงนำทาง
เดินหน้าจู่โจม
สนุกสุดๆ เหมือนวันฮาโลวีนเลย ปุ้มปุ้ยโกรธแล้ว แสงสว่างจงนำทาง
ให้กระจุยเดินหน้าจู่โจม
แสงสว่างจงนำทาง
เดินหน้าจู่โจม
ปุ้ยโกรธแล้ว แสงสว่างจงนำทาง
ให้กระจุย เดินหน้า
แสงสว่างจงนำทางปุ้ยโกรธแล้ว
จู่โจม ซัดให้กระจุย
จะไม่ปราณี แสงสว่างจงนำทาง
เดินหน้าจู่โจม
ปุ้ยโกรธแล้ว
ซัดให้กระจุย
จะไม่ปราณีแสงสว่างจงนำทาง
เดินหน้าจู่โจม
ปุ้ยโกรธแล้ว แสงสว่างจงนำทาง
ให้กระจุย
จะไม่ปราณี
เดินหน้าจู่โจม
แสงสว่างจงนำทางปุ้ยโกรธแล้ว
ซัดให้กระจุย
แสงสว่างจงนำทาง
เดินหน้าจู่โจม ตัวต่อไปเข้ามา
ปุ้มปุ้ยโกรธแล้ว
ซัดให้กระจุยเดินหน้า
แสงสว่างจงนำทาง
จู่โจม
แสงสว่างจงนำทางปุ้ยโกรธแล้ว
เดินหน้าจู่โจมซัดให้กระจุย
จะไม่ปราณี แสงสว่างจงนำทาง
เดินหน้า
ปุ้มปุ้ยโกรธแล้ว
จู่โจม ซัดให้กระจุย
แสงสว่างจงนำทางจะไม่ปราณี
เดินหน้าจู่โจม
ปุ้มปุ้ยโกรธแล้วแสงสว่างจงนำทาง
เดินหน้า
ปุ้มปุ้ยโกรธแล้ว
จู่โจม
แสงสว่างจงนำทาง
ซัดให้กระจุย เดินหน้า
แสงสว่างจงนำทางปุ้มปุ้ยโกรธแล้ว
จู่โจม ซัดให้กระจุย
จะไม่ปราณี แสงสว่างจงนำทาง
เดินหน้าจู่โจม
ปุ้มปุ้ยโกรธแล้ว แสงสว่างจงนำทาง ก็แค่ทำในสิ่งที่คิดว่าทำได้น่ะ ปุ้มปุ้ยโกรธแล้ว แสงสว่างจงนำทาง
ให้กระจุยเดินหน้าจู่โจม
แสงสว่างจงนำทาง ปุ้มปุ้ยโกรธแล้ว
เดินหน้าจู่โจม
จะไม่ปราณี
ซัดให้กระจุย
แสงสว่างจงนำทาง
เดินหน้า
ปุ้มปุ้ยโกรธแล้วแสงสว่างจงนำทาง
จู่โจม เดินหน้า
ปุ้มปุ้ยโกรธแล้วแสงสว่างจงนำทาง
จู่โจม ซัดให้กระจุย เดินหน้า
แสงสว่างจงนำทางปุ้มปุ้ยโกรธแล้ว
จู่โจม ซัดให้กระจุย
จะไม่ปราณี แสงสว่างจงนำทาง
เดินหน้าจู่โจม
ปุ้มปุ้ยโกรธแล้ว แสงสว่างจงนำทาง
ซัดให้กระจุย เดินหน้า
จะไม่ปราณี
จู่โจม
แสงสว่างจงนำทางปุ้มปุ้ยโกรธแล้ว
ซัดให้กระจุยเดินหน้าจู่โจม
แสงสว่างจงนำทาง
ชัยชนะของฉัน ก็คือชัยชนะของอาณาจักร
ปุ้มปุ้ยโกรธแล้ว แสงสว่างจงนำทาง
ซัดให้กระจุย
เดินหน้าจู่โจม
แสงสว่างจงนำทาง ปุ้มปุ้ยโกรธแล้ว
เดินหน้าจู่โจม
ซัดให้กระจุย
จะไม่ปราณีแสงสว่างจงนำทาง
เดินหน้า
ปุ้มปุ้ยโกรธแล้ว
จู่โจม
ซัดให้กระจุย
แสงสว่างจงนำทาง
เดินหน้าจู่โจม
จะไม่ปราณีปุ้มปุ้ยโกรธแล้ว แสงสว่างจงนำทาง
เดินหน้า
ซัดให้กระจุย
จู่โจม
แสงสว่างจงนำทาง ปุ้มปุ้ยโกรธแล้ว จะไม่ปราณี แสงสว่างจงนำทาง
เดินหน้าจู่โจม
ซัดให้กระจุย
ปุ้มปุ้ยโกรธแล้ว แสงสว่างจงนำทาง จะไม่ปราณี
เดินหน้าจู่โจม
จะอยู่ด้วยกันไปตลอดใช่ไหม